สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ตำบลเวียงคุก จำกัด ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลเวียงคุก อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย
ครับผม สวัสดีครับ ผมกับนายณรงค์ ปานมิศรีครับ ประธานสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ ตำบลเวียงคุก การจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการร่วมตัวของสมาชิก ผู้เลี้ยงไก่ในตำบลเวียงคุกเท่านั้นนะครับ คือภาวะ ช่วงที่ต้นทุนของการผลิตนี่มันหลายมันสูง แต่ว่าราคาไข่มันจากต่ำแด เพราะฉะนั้นถึงมีการร่วมกลุ่มกันขึ้นมา มีสมาชิกก็ประมาณ 20 กว่าราย สมาชิกของกลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ตำบลเวียงคุก มีการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กุมภา 2557 ครับ นี่เป็นการที่ก่อตั้งเป็นสหกรณ์ขึ้นมาครับ ผม
การดำเนินงานสหกรณ์บริหารจัดการโดยคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์จำนวน 7 คน ในการให้บริการแก่สมาชิก 3 ด้าน ประกอบด้วยธุรกิจรวบรวมผลิตผลไข่ไก่ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายจำพวกสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น นมกล่อง UHT ข้าวสารน้ำปลาอาหารไก่อาหารปลาและธุรกิจสินเชื่อ โดยสหกรณ์จัดหาเงินทุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อให้สมาชิกกู้เงินเป็นทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำเป็นการช่วยเหลือสมาชิกในการจัดหาเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพและได้รับการสนับสนุนอุดหนุนเครื่องคัดไข่จำนวน 2 เครื่องมูลค่า 63,000 บาท การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ใช้กระบวนการตลาดนำการผลิตสหกรณ์ดูแลกระบวนการการผลิตตลอดห่วงโซ่ในการจัดหาปัจจัยการผลิตอาหารไก่การดูแลรักษาตลอดจนจัดหาตลาดเชื่อมโยงเครือข่ายเพื่อกระจายผลผลิตไข่ไก่ที่มีคุณภาพสู่มือผู้บริโภค
ครับบัดนี้ก็ได้เข้ามาในห้องได้ฟาร์มแล้วบัดนี้ ในโรงเรือนหลังนี้ครับ ที่ไก่อยู่นี่ประมาณไก่อยู่นี่ประมาณ 3,000 ตัวแล้วครับบ่ประมาณละไก่ 3,000 ตัวที่ผมนำเข้าเป็นไก่ชุดเดียวกันเบิด ไก่ 3,000 ตัวนี่กินอาหารมื้อนึง กระตกเข้าไป12กระสอบต่อวัน ให้อาหารช่วงเช้าครั้งเดียว ซึ่งกระสอบ อาหารนี่ ถุงหนึ่ง30 กิโลคิดเป็นตัวเงินหนึ่งมากระสอบหนึ่งก็ประมาณ380 ส่วนที่ ได้อีกเป็นเงินเก็บเงินฝากกันอยู่น้ำป่าอยู่ในน้ำ ผู้ใดมีหนี้ธกสจับขึ้นมาก็ไปขายไปส่งธกส บ่มีหนี้ก็เป็นเงินเก็บ ไก่ก็พอได้กินค่า ใช้จ่ายภายในครอบครัวบ่ได้เดือดร้อนอย่างมากมาย ครับผม มีผู้มารับขายอยู่ในหน้าฟาร์ม เดี๋ยวนี้ก็75 บาท ก็มาบวกลบค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องออกแล้วที่ป้าทาก็สิเหลือแด่นิดหน่อยก็พอได้เลี้ยงตัวไป ที่จะลืมบ่ได้คือครับท่านสหกรณ์จังหวัดครับ ที่เพิ่นให้ความดูแล ในด้านการผลผลิตนี้ออกมาแล้วเพิ่นก็มีบูธเพิ่นไปให้ไปขายอยู่ในหน้าสหกรณ์เพิ่น แล้วก็เป็นการที่ดีมาก ทางสมาชิกจะเวียนกันเข้าไปแต่ละมือละวันเข้าไปขายในหัน ครับขอขอบคุณท่านสหกรณ์ครับ
ทั้งสล่างบ่
ให้โปรดิวเซอร์เพิ่นไปตรวจเช็ค